สวัสดีม.5 นะครับ สำหรับวันนี้นะครับลูกเราจะพูดถึงการทำงานของระบบประสาทนะครับตอนที่2นะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเราไปได้พูดถึงการทำงานของระบบประสาทโซมาติกนะครับซึ่งระบบประสาทโซมาติกเนี่ยทบทวนนิดนึงก็จะเป็นระบบที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมการทำงานใช่ไหมครับของกล้ามเนื้อลายใช่ไหมครับหรือกล้ามเนื้อโครงร่างและระบบประสาทโซมาติกเนี่ยเราก็สามารถที่จะบังคับได้อยู่ภายใต้อำนาจจิตใจนะครับ ทีนี้ระบบประสาทอีกแบบหนึ่งนะครับที่ทำหน้าที่ควบคุมระบบต่างๆภายในร่างกายของเรานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกกล้ามเนื้อเรียบแล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจนะครับเราเรียกว่าระบบประสาทอัตโนวัตินะครับเราจะมาดูกันว่านะครับการทำงานของระบบประสาทอัตโนวัติเป็นยังไงนะครับ จากภาพนี้นะครับ นักเรียนจะเห็นว่าเป็นไงฮะ นักเรียนน่าจะหลายๆคนน่าจะเคยอยู่ในสภาวะนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการวิ่งหนีอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมครับในภาวะเครียดใช่ไหมครับกังวลอย่างเงี้ยนะครับหรือกลัวอะไรเงี้ยนะกลัวผีอะไรเงี้ยนะครับ <coughs> หรือโดนสุนัขกัดใช่ไหมครับ หรือเจองูเจออะไรอย่างเงี้ยนะครับเราจะมีการเปลี่ยนแปลงของร่างกายนะครับร่างกายของเราจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นหัวใจเต้นเร็วขึ้นใช่ไหมครับมีเหงื่อออกมากขึ้นดวงตาเบิกโพลงวิ่งได้เร็วกว่าปกติอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับอะไรที่เราไม่เคย ทำได้ในสภาวะปกติอย่างเช่น ไม่เคยยกของที่มันแบบว่าหนักๆได้อย่างเงี้ยครับตู้หนักๆตู้หนักๆหรืออะไรที่มันหนักๆตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดเหตุ ที่อยู่ในภาวะตกใจนะครับบางทีเราแบกออกมาได้โดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะครับทีนี้เราจะมาดูกันว่าทำไมเหตุการณ์เหล่านี้ หรือการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเหล่านี้มันจึงเกิดขึ้นกับเราได้นะครับเมื่อเราอยู่ในสภาวะที่อยู่ในสภาวะว่าตื่นเต้นตกใจหวาดกลัวอะไรเงี้ยนะครับ ทบทวนนิดนึงนะครับ ในส่วนของระบบประสาทรอบนอกนะครับหรือ PNS เนี่ยจะประกอบด้วย2ส่วนใช่ไหมครับส่วนที่ทำหน้าที่รับความรู้สึกใช่ไหมครับ แล้วก็ส่วนที่ทำหน้าที่สั่งการ ในส่วนของส่วนที่ทำหน้าที่สั่งการเนี่ยนะครับก็จะประกอบด้วยระบบประสาทโซมาติก ที่เราพูดไปแล้วในคลิปที่แล้วและอีกอันนึงครับก็คือระบบประสาทอัตโนวัตินั่นเองวันนี้เราจะมาพูดถึงระบบประสาทอัตโนวัตินะครับ <coughs> ระบบประสาทอัตโนวัติเนี่ยนะครับ จะควบคุมหน่วยปฏิบัติงานนะครับที่ไม่สามารถควบคุมได้หรือพูดง่ายๆคืออยู่นอกอำนาจจิตใจ พูดง่ายๆเราจะไปบังคับหัวใจให้หยุดเต้นก็ไม่ได้ใช่ไหมจะไปบังคับ กระบังลมใช่ไหมครับให้หยุด หดตัวคลายตัวตลอดก็ไม่ได้ใช่ไหมครับหรือจะไปบังคับอะไรล่ะลำไส้ <laughs> กระเพาะอย่างเงี้ยไม่ได้ใช่ไหมเพราะอวัยวะพวกนี้ จะถูกควบคุมด้วยระบบประสาทอัตโนวัตินะครับซึ่งระบบประสาทอัตโนวัติเนี่ย ประกอบด้วย 2 แบบนะครับ แบบแรกเรียกว่าระบบประสาทซิมพาเทติกนะครับซิมพาเทติก อีกอันนึงครับก็คือระบบประสาทพาราซิมพาเทติก พาราซิมพาเทติกนะฮะ เติมพาราเข้าไปข้างหน้านะครับ ระบบประสาท 2 แบบนี้นะครับจะทำงานในสภาวะตรงข้ามกันนะครับ อันนึงนะครับจะทำงานในสภาวะที่แบบว่ากระตุ้นร่างกายนะครับ อีกอันนึงนะครับจะทำงาน ทำให้ร่างกายกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ แน่นอนเราถูกกระตุ้นอยู่ตลอดไม่ได้ถูกต้องไหมครับ ในภาพนี้นะครับลูกนักเรียนจะเห็นว่าเป็นวงจรนะครับการควบคุมการทำงานของระบบประสาทอัตโนวัตินะครับ แน่นอนหลักๆเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับ คือเริ่มต้นจากเซลล์ประสาทรับความรู้สึกใช่ไหมครับ จากนั้นเซลล์ประสาทรับความรู้สึกเนี่ยก็จะนำสัญญาณใช่ไหมครับ เข้าไปในไขสันหลัง พอไปถึงไขสันหลังครับ ก็จะมีเซลล์ประสาทประสานงานอยู่ จากนั้นครับเราจะเห็นว่าถัดจากเซลล์ประสาทประสานงานเนี่ยจะมีเซลล์ประสาทสั่งการอยู่ 2 เส้นนะครับ เซลล์ประสาทสั่งการเส้นแรกนะครับ จะเชื่อมต่อกับเซลล์ประสานงานตรงนี้นะครับ เซลล์ประสาทประสานงานตรงนี้ แล้วก็ ผ่านมาจนถึงปมประสาทอัตโนวัตินะครับ คือตรงนี้เห็นไหมครับ เซลล์ประสาทการทำงานของระบบประสาทอัตโนวัติเนี่ยจะประกอบด้วยตัวนี้ครับเพิ่มเติมขึ้นมาคือปมประสาทอัตโนวัตินะครับ นี้ เมื่อเซลล์ประสาทสั่งการนะครับ เซลล์ที่1เนี่ยเซลล์นี้นะครับ มาสิ้นสุดที่ปมประสาทอัตโนวัติก็จะมีเซลล์ประสาทอีกเซลล์ประสาทหนึ่งครับเป็นเซลล์ประสาทสั่งการเช่นเดียวกันนะครับ เชื่อมต่อจากเซลล์ประสาทก่อนปมประสาท ไปยังหน่วยปฏิบัติงาน อันนี้คือเซลล์ประสาทสั่งการเซลล์ที่ 2 เพราะฉะนั้นนะครับการทำงานของระบบประสาทอัตโนวัติเนี่ยจะประกอบด้วยเซลล์ประสาทสั่งการอยู่ 2 ส่วนนะครับ2เซลล์ก็คือเซลล์ประสาทก่อนปมประสาทนะครับและเซลล์ประสาทหลังปมประสาทนั่นเองโอเคนะ ระบบประสาทอัตโนวัตินะครับแตกต่างจากระบบประสาทโซมาติกยังไง จากภาพนี้นะครับถ้าเราดูใน หน่วยปฏิบัติงานนะครับหน่วยปฏิบัติงานของระบบประสาทโซมาติกเนี่ยคือกล้ามเนื้อลายใช่ไหมส่วนหน่วยปฏิบัติงานของระบบประสาทอัตโนวัตินะครับก็คือกล้ามเนื้อเรียบแล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจเพราะฉะนั้นนะครับ การทำงานนะครับของระบบประสาทโซมาติกเนี่ยจะอยู่ภายใต้อำนาจจิตใจส่วนระบบประสาทอัตโนวัติเนี่ยจะอยู่นอกเหนืออำนาจจิตใจนะครับ นอกจากนี้ความแตกต่างอันนึงครับก็คือระบบประสาทโซมาติกเนี่ยจะประกอบด้วยเซลล์ประสาทสั่งการเพียงแค่1เซลล์ แต่ระบบประสาทอัตโนวัติที่ได้พูดไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับ จะประกอบด้วยเซลล์ประสาทสั่งการอยู่2เซลล์ใช่ไหมครับก็คือเซลล์ประสาทสั่งการก่อนปมประสาทนะฮะอันนี้อันแรกแล้วก็อันนี้เซลล์ประสาทสั่งการนะครับหลังปมประสาทนั่นเอง โอเคนะ ทีนี้จากที่ครูได้ทิ้งคำถามไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าเมื่อเราครับอยู่ในเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดอาการตกใจหรือหวาดกลัวเนี่ยอย่างเช่นไฟไหม้หมาวิ่งไล่กัดอะไรเงี้ยนะครับร่างกายจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไง นะครับ แน่นอนครับร่างกายเรามีการเปลี่ยนแปลงหลากหลายมากถ้าเราโดนสุนัขวิ่งไล่กัดใช่ไหมครับนั่นแหละคือเรามีภัยใช่ไหมพอเรามีศัตรูมีภัยมาเราก็ต้องเอาตัวรอดการที่เราจะเอาตัวรอดได้ ร่างกายเราใช่ไหมครับ เซลล์ของเราจะต้องได้พลังงานมากขึ้นนะครับเพื่อใช้ในการหนีหรือสู้ถูกต้องไหมถ้าเราวิ่งหนีเซลล์ก็ต้องใช้ออกซิเจนมากขึ้นเมื่อใช้ออกซิเจนมากขึ้นใช้พลังงานมากขึ้นเลือดก็ต้องถูกสูบฉีดใช่ไหมครับส่งไปที่เซลล์มากขึ้นการที่เลือดจะสูบฉีดมากขึ้นได้หัวใจก็ต้องเป็นไงครับ ต้องเต้นเร็วขึ้นใช่ไหมครับ ออกซิเจนจะเข้าไปได้มากขึ้นกระบังลมก็ต้องหดตัวคลายตัวเร็วขึ้นใช่ไหมครับปอดเราทำงานหนักขึ้นใช่ไหมรูม่านตาเราเป็นครับเราหรี่เล็กไหมไม่ต้องเปิดเบิกโพรงใช่ไหมครับเพื่อให้แบบว่าเห็นภัยอันตรายได้ชัดเจนวิ่งหนีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ กระเพาะปัสสาวะเธอก็จะไม่หดตัวใช่ไหมครับจะคลายตัวใช่ไหมไม่รู้สึกปวดฉี่หรอกตอนนั้นถูกต้องไหมครับเหงื่อออกเยอะใช่ไหมครับ อันนี้ครับเป็นการทำงานของระบบประสาทซิมพาเทติกซึ่งระบบประสาทซิมพาเทติกเนี่ยครับตัวเซลล์เนี่ยนะครับจะอยู่ที่บริเวณกระดูกสันหลังเนี่ยฝั่งดูฝั่งนี้นะครับซิมพาเทติก บริเวณอกแล้วก็เอว นะครับเห็นไหม เซลล์ประสาทครับจะส่งไปที่อวัยวะต่างๆถูกต้องไหม ทีนี้พอเราผ่านพ้นภาวะอันตรายไปแล้วนะครับร่างกายเราต้องกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะครับก็ต้องลดอาการต่างๆลงหัวใจก็ต้องเต้นช้าลงใช่ไหมครับกระบังลมทำงานน้อยลงนะครับดวงตาก็เลิกเบิกโพรงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวเนี้ยจะเป็นการทำงานของระบบประสาทพาราซิมพาเทติกซึ่งเซลล์ครับมันจะอยู่ที่บริเวณก้านสมองนะครับแล้วก็กระดูกสันหลังบริเวณกระเบนเหน็บเพราะฉะนั้นถ้าเรียนจะจำง่ายๆนะครับซิมพานี่กระตุ้นแต่พารานี่เป็นไงครับจะลดใช่ไหมเหมือนเรากินยาพาราเนี่ยมันก็จะลดไข้นะครับจำแบบนี้เนาะง่ายๆ ทีนี้มาเปรียบเทียบนิดนึงนะครับเกี่ยวกับการทำงานของระบบประสาทนะครับซิมพาเทติกแล้วก็ระบบประสาทพาราซิมพาเทติกนะ ในส่วนของตัวเซลล์ประสาทครับก่อนปมประสาทนะเซลล์ประสาทก่อนปมประสาทนะครับเซลล์ประสาทสั่งการก่อนปมประสาท ซิมพาเทติกเนี่ยจะอยู่ที่ไขสันหลังส่วนอกแล้วก็เอวที่เราดูภาพเมื่อกี้นี้นะครับอันนี้เห็นไหม อยู่บริเวณนี้นะครับ ส่วนระบบประสาทพาราซิมพาเทติกครับจะอยู่ที่บริเวณก้านสมองแล้วก็กระเบนเหน็บ ความยาวของแอ็กซอนครับซิมพาเทติกจะค่อนข้างสั้นแต่พาราซิมพาเทติกจะยาวกว่าเห็นไหม นะฮะพาราซิมพาเทติกจะยาวกว่า <coughs> บริเวณที่เกิดไซแนปครับนะ ระหว่างเซลล์ประสาทก่อนปมประสาทนะครับและเซลล์ประสาทหลังปมประสาทถ้าเป็นซิมพาเทติกเนี่ยจะอยู่ในช่องท้องนะครับส่วนพาราซิมพาเทติกจะอยู่ใกล้หรืออยู่ในอวัยวะภายใน จำนวนเซลล์ประสาทหลังปมประสาทครับก่อนที่ไซแนปกับเซลล์ประสาทก่อนปมประสาท1เซลล์ครับ ซิมพาเทติกเนี่ยจะมีหลายเซลล์แต่ระบบประสาทพาราซิมพาเทติกนะครับจะมีน้อย จำนวนหน่วยปฏิบัติงานที่ตอบสนองครับซิมพาเทติกเนี่ยจะมากกว่า1หน่วย แต่ระบบประสาทพาราซิมพาเทติกครับจะมีเพียงหน่วยเดียว หน้าที่ครับของซิมพาเทติกเมื่อกี้ที่เราพูดไปแล้วจะทำงานครับในสภาวะที่สู้หรือหนีครับ fight or flight นะครับสู้หรือหนีใช่ไหมครับอยู่ในภาวะเครียดอะไรอย่างเงี้ย แต่พาราซิมพาเทติกครับจะทำงานเมื่อทำให้เมื่อร่างกายเรานะครับจะเข้าสู่ภาวะปกติหรืออยู่ในภาวะพักนั่นเอง ในส่วนของสารสื่อประสาทนะครับ ในส่วนของสารสื่อประสาทเนี่ย ระบบประสาทซิมพาเทติกครับ เซลล์ประสาทก่อนปมประสาทนะครับจะหลั่งสารสื่อประสาทในกลุ่มในชนิดอะซิลโคลีนนะครับ ส่วนเซลล์ประสาทหลังปมประสาทครับจะหลั่งนอร์พิเนฟรินไปสั่งการหน่วยปฏิบัติงาน แต่พาราซิมพาเทติกครับใช้สารสื่อประสาทชนิดเดียวกันครับคืออะซิลโคลีนโอเคนะ อันนี้นะครับเปรียบเทียบนะครับอย่างเช่นซิมพาเทติกเนี่ยรูจะทำให้รูม่านตาขยายเพื่อให้รับแสงได้มากขึ้นแต่พาราซิมพาเทติกเห็นไหมครับเหมือนเราอยู่ในภาวะพักเนี่ยรูม่านตาเราก็ไม่ต้องเปิดรับแสงมากใช่ไหม ตับอ่อนใช่ไหมครับซิมพาเทติกเนี่ยจะลดการหลั่งเอนไซม์ กระบวนการย่อยจะเกิดน้อยลงถูกต้องไหม ความหิวก็จะน้อยลงถูกต้องไหมครับไม่ใช่กำลังสู้ๆอยู่แล้วรู้สึกหิวขึ้นมาเนี่ยก็คงไม่มีเนาะส่วนพาราซิมพาเทติกเห็นไหมเพิ่มการหลั่งเอนไซม์ สังเกตง่ายๆเวลาที่เธอนอนดูทีวีอยู่บ้านชิวๆอย่างเงี้ยครับ AR ก็อยากกิน AR ก็เดินไปเปิดตู้เย็นถูกต้องไหมครับนี่คือการทำงานของระบบประสาทพาราซิมพาเทติกเป็นการสะสมพลังงานนะครับไว้ใช้ เมื่อร่างกายอยู่ในภาวะตื่นเต้นตื่นตกใจอะไรเงี้ยนะครับหรือพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะหนีถ้าย้อนกลับไปวิวัฒนาการใช่ไหมครับเกี่ยวกับ ถ้าเราอยู่ในยุคสมัยที่แบบว่า ไม่ใช่แบบปลอดภัยเหมือนสมัยนี้อยู่ในถ้ำอยู่ในอะไรอย่างเงี้ยนะครับแน่นอนว่าเราต้องพร้อมที่จะเผชิญกับอันตรายตลอดเวลาเหมือนสัตว์อื่นก็เช่นเดียวกันครับนะช่วงพักมันก็กินใช่ไหมครับช่วงสู้มันไม่รู้ว่าต้องสู้ตอนไหนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลา หลอดลมหลอดเลือดฝอยครับซิมพาเทติกเนี่ย หลอดลมเนี่ยนะครับหลอดลมขอโทษไม่หลอดเลือดฝอยหลอดลมฝอยนะครับจะขยายตัวหายใจก็คล่อง ใช่ไหมครับหัวใจก็เต้นเร็วขึ้นนั่นเอง ถ้าเปรียบเทียบครับการทำงานของระบบประสาทโซมาติก ระบบประสาทซิมพาเทติกและพาราซิมพาเทติกครับในประเด็นต่อไปนี้ลองเปรียบเทียบสิ หน้าที่ครับ ระบบประสาทโซมาติกเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวของร่างกาย แต่ซิมพาเทติกครับทำหน้าที่ปรับสมดุลของร่างกายเมื่อถูกกระตุ้นใช่ไหมครับและทำหน้าที่ตรงข้ามกับพาราซิมพาเทติก ชนิดของการควบคุมครับระบบประสาทโซมาติกจะบังคับได้อยู่ใต้อำนาจจิตใจนะครับส่วนระบบประสาทอัตโนวัติทั้งซิมพาเทติกและพาราซิมพาเทติกบังคับไม่ได้นะครับ หน่วยปฏิบัติงานครับโซมาติกก็แน่นอนอยู่ที่กล้ามเนื้อลาย ซิมพาเทติกและพาราซิมอยู่ที่กล้ามเนื้อเรียบหัวใจแล้วก็พวกต่อมต่างๆตำแหน่งของตัวเซลล์ประสาทสั่งการครับ ระบบประสาทโซมาติกเนี่ยอยู่ที่สมองแล้วก็ไขสันหลัง ตัวเซลล์ประสาทสั่งการนะ ส่วนซิมพาเทติกครับแน่นอนอยู่ที่ไขสันหลังบริเวณอกและเอวนะครับพาราซิมพาเทติกอยู่ที่ก้านสมองใช่ไหมครับแล้วก็ ไขสันหลังส่วนกระเบนเหน็บ จำนวนเซลล์ประสาทสั่งการครับ โซมาติกแน่นอนครับมีเซลล์ประสาทสั่งการแค่1เซลล์ส่วนซิมพาเทติกครับมีเซลล์ประสาทสั่งการ2เซลล์รวมถึงพาราซิมด้วยใช่ไหมครับก็คือเซลล์ประสาทก่อนปมประสาทแล้วก็เซลล์ประสาทสั่งการหลังปมประสาทนะครับ ปมประสาทของเซลล์ประสาทสั่งการที่อยู่นอกระบบประสาทส่วนกลางนะครับระบบประสาทโซมาติกเนี่ยไม่มีส่วนซิมพาเทติกกับพาราซิมพาเทติกมี1ปมใช่ไหมครับก็คือตัวนี้ ถูกต้องโอเคนะครับ สารสื่อประสาทครับที่หลั่งออกมาถ้าเป็นโซมาติกก็จะเป็นอะซิลโคลีน ส่วนซิมพาเทติกก็จะใช้2ตัวใช่ไหมครับอะซิลโคลีนกับนอร์พิเนฟริน ส่วนพาราซิมพาเทติกก็จะเป็นอะซิลโคลีนโอเคนะครับ จากข้อมูลที่ได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ทำให้นักเรียนเห็นถึงการทำงานของระบบประสาทอัตโนวัตินะครับซึ่งประกอบด้วยระบบประสาทซิมพาเทติกกับพาราซิมพาเทติกซึ่งจะต้องทำงานควบคู่กันนะครับอันนึงกระตุ้นอันนึงก็ต้องไปลดลงนะครับ เมื่อนักเรียนดูคลิปนี้จบแล้วนะครับลูกให้นักเรียนทำใบกิจกรรมที่5นะครับระบบประสาทการทำงานของระบบประสาทนะครับระบบประสาทอัตโนวัตินะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ